ครับผมวิธีการที่ว่าในการภาคของการขนส่งเนาะเราเราจะแกะชิ้นงานนี้ประกอบออกไปนะเพราะมอเตอร์นี่เราเราจะไม่ต้องแกะนะครับวิธีการแกะนี่เราก็เอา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 สายเอา ผมจะเอาสายพานนี้ออกก่อนเนาะ สายพานตัวนี้เสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ตอนนี้มันเอาผมจะแถมกุญแจนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็ขันน็อตขันน็อตตัวนี้ออกเสร็จแล้วก็ดึงออกมาครับ อ่าอันนี้ก็ขันน็อตตัวนี้ออกมาถอดออกมาด้วยเนาะ มันจะมีน็อตอยู่อยู่อยู่สามตัวนะครับน็อตตัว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 ข้างหลังสองอยู่ตัวข้างหลัง สองตัวนะครับ ตัวข้างหลังสองตัวแล้วข้างหน้าอยู่อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าทำเพื่อพาทำเผื่อว่าเราจะป้องกันผิดเนาะเสร็จแล้วเราก็ยกยกตัวนี้ออกครับ อ่าแล้วผมก็จะเอาน็อตตัวเดิมนี่แหละเอาเอาคาไว้ที่ไว้ไว้ไว้อยู่ที่เดิมนะ อ่ามันก็จะอยู่ในลักษณะ ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ขึ้นไปเพราะว่าเวลามันจะจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดส่งเนาะเพราะว่าเราต้องแกะออกอยู่บ้างเนาะ อันนี้ผมก็จะเคาะออกหน่อย อ่า อ่าลักษณะหน้าตามันก็จะเป็นไปไปไปอย่างนี้เนาะ วิธีการอ่าอันนี้เราเราเวลาไปถึงที่นู่นเนาะ อ่าวิธีการประกอบทีหนึ่งอันนี้เราผมแกะออกนะแล้วเสร็จแล้วก็ประกอบเวลาไปถึงที่อ่าที่ที่เขาเอาไปใช้เนาะก็แกะให้แกะน็อตน็อตสามสามตัวนี้ออกนะครับ แกะน็อตสามตัวนี้ออก เสร็จแล้วก็นำเจ้าตัวนี้แหละเอาขึ้นไปติดตั้งข้างบนนี่นะครับ แต่ว่ามันจะมีรูสองรูนะ เนี่ยผมผมจะทำบล็อกไว้ให้ละเพราะมอเตอร์อะไรเราไม่ต้องแกะนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตเลย อืม เสร็จแล้วมันก็ประกอบตัวนี้เสร็จแล้วก็เอาตัวเอาตัวตัวตัวผู้เล่ที่ใส่นะครับตัวตัวผู้เล่นี่เราจะใส่ตรงตรงตรงข้างในนะ ให้ให้สังเกตดู mark ตัวนี้ไว้มันจะมีร่องมีร่องของเขาอยู่นะครับแล้วเราก็เอาใส่น็อตตัวนี้ให้ตรงกันเท่านั้นเอง แรกๆมันจะเข้ายากอยู่อยู่นิดหนึ่งเนาะ อ่าเสร็จแล้ว แล้วก็ขันเอาเอาเอาประแจเนี่ยขันน็อตให้ให้เขาแน่นเนาะ ให้แน่นเสร็จแล้ว ถ้ายังไม่ใส่มอเตอร์นะพี่ๆเขาก็เอาตัวนี้ใส่ไปก่อน คืออย่าอย่าให้ฝึกชำนาญในการใช้มือก่อนยังไม่ต้องติดมอเตอร์ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็หมุน หมุนใช้งานได้ตามปกตินะครับก็ก็จักตอกไปได้ตามปกติในกรณีที่ว่าพี่เขาจะใส่มอเตอร์นะ ก็เอาสายพานมาใส่แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วก็เอาเอาเอามอเตอร์มาใส่สายพาน นะอันนี้ก็เสียบเสียบปลั๊กคัทเอาท์อยู่ตรงนี้แล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ในกรณีที่ว่าเราจะไม่จะไม่ใช้มอเตอร์ก็เอาสายพานออก โอเคครับผมจบแล้วนะครับวิธีการประกอบเครื่องจักรตอกนะครับผมสวัสดีครับ